สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ลงไปดำนาพี่น้องเอ้ย ก็สิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่นาเฒ่าพ่อพี่น้องเอ้ย ลงไปพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดๆ พี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่ว่าหากยังบ่ทันตกเนาะพี่น้องเนาะ ก็น้อยก็มาโดนเติบได้พี่น้องเอ้ย ก็ได้ทิศกว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย มาดำนาซอยเฒ่าพ่อเพิ่นพี่น้องเนาะ อันนี้ก็นาบ่าวน้อยแหละพี่น้อง ว่านาบ่าวน้อยก็แล้วได้พี่น้อง ก็ได้มาซอยเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่น ก็ลงไฮ่ที่สองพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ไฮ่นี่ก็แล้วมื้อเช้านี้พี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศนี่ก็แดดๆ เนี่ยพี่น้อง ไปทักทายสบายดีนำเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เป็นจั่งใดแม่ สบายดีเด้ สบายดี สบายดี เป็นจั่งใด เมื่อยอยู่บ่นี่แม่
โอ้ เมื่อย
เมื่อยอยู่บ่ดำนา โอ้ ก็ดีใจอยู่บ่ลูกมาซอยนี่
โอ้ ดีใจแล้ว ลูกมาซอย โอ้ย บ่ได้เท่านี้
บ่กะว่าสิเฮ็ดแตกอยู่บ่ล่ะ
โอ้ บ่แตก
บ่แตกแท้ๆ ติ
บ่แตก
โอ้
ลูกมาซอยบ่แตก
ยังหลายอยู่แล้วบ่แม่
เออ ยังบ่หลายปานใดบัดนี้ ลงไปนี่
น้ำยังมีหลายอยู่บ่น้ำ
บ่หลายแล้ว ยังแค่สองสามไฮ่เนี่ย เป่งลงก็ได้
น้ำยังมีอยู่เนาะ น้ำเนาะ โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็เฒ่าแม่เพิ่นพี่น้องเนาะ เฒ่าพ่อสบายดี พ่อสบายดี สบายดี เป็นจั่งใด เมื่อยอยู่บ่พ่อ เมื่อยอยู่พี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใด อาการเป็นจั่งใด คือเจ็บท้องบ่พ่อ เป็นจั่งใดเจ็บท้อง หืม กินนี่บ่ คืดยากินนะบ่ ยากินนะบ่ ยา อ๋อ ยังเจ็บอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ เพิ่นกะจังซี่พี่น้องเนาะ ก็พอได้เมื่อย สบายดีบ่จิต สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เออ ตอนนี้กะบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้
หยุดงานพี่น้องเอ้ย
หยุดงานเนาะ
มาดำนานำเฒ่าพ่อเพิ่นมื้อนี้กะ เอ้ยพ่อ เจ็บท้องใช่บ่ เมื่อยบ่
หลาย
หลายแท้ คือมีหลายแท้ คือ
หลายพี่น้องเอ้ย เจ็บท้องเนาะ
เจ็บท้อง
เจ็บท้องเนาะ
เนาะ กะมื้อนี้คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง บ่จิตกะมา
ดำนาซอยบ่
ดำนาเนาะพี่น้องเนาะ โดย ดำนาเนี่ยมื้อนี้ก็ได้บ่ได้ออกไปเวียกไปงานเนาะ
แล้วมื้ออื่นบ่สิไปจั่งใด
ทางเบิ่งเนาะ
ทางเบิ่งเนาะ
ยังน้ำ
โดย
โดย ยังจนเท่าเบิดน้ำนี่แหละ
โดย โดย
บ่จิตกะไปงาน ลูกเพิ่นไปแล้วพี่น้อง
<laughs> บ่มีเวลาหยุดเลยบ่
แม่น ต้องเอาเวลาทางนี้ก่อน
แม่น
บัดนี้ก็ได้
แม่น ต้องซอยเฒ่าพ่อเพิ่นก่อนเนาะ
นี่เฒ่าพ่อเรายังเจ็บท้องอยู่เนาะพี่น้อง
เพิ่นเจ็บท้อง เฒ่าพ่อเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ย เจ็บมาได้จักมื้อเลยเฒ่าพ่อ เจ็บสองมื้อเนาะ เจ็บสองมื้อ
ก็อยู่เขตทางนี้จะเป็นบ่อน
โดย มันก็สิแน่นๆ แหน่พี่น้องเนาะ ก็
อ้ายเพิ่น
แม่น เฒ่าพ่อเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ได้ทิตกว่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ทิตกว่าเลยพี่น้อง ก็ช่วงนี้บ่าวน้อยก็บ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย บ่าวน้อยก็ได้เนาะ
ก็เป็นจั่งใดทางบ่าวน้อย โดย อยู่ทางบ้านน่ะแล้วคักแล้วแน่
แล้วคักแล้วบ่จิตเด้เนาะ ก็เลยมาซอย
แล้วไฮ่แล้วนานี่ อยู่ทางนั้นนี่ยังบ่ได้อัดคลิปบอกพี่น้อง
ยัง ยัง <laughs> บ่ได้อัดคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลย โดย
แล้วนาทางพุ้นปุ๊บก็แล่นมาทางนี้ปั๊บเลย
แม่น แม่น แต่พุ้นประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาพี้บัดนี้ ก็เลยบ่ได้อัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เลย โดยอันนี้คือ
ยังประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ประมาณนั้นแหละเนาะ
โดย
ก็ว่าไวก็คือสิกว่าหั้นอยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังตาม 4-5 ไฮ่ลงไปพี่น้อง
ไปหานับตั้งแต่นี้เนาะ
โดย
ไฮ่ซะเนาะ
6-7 ไฮ่บ่ แม่น แต่แถวนู้นน่ะก็บ่มีน้ำเนาะ
แม่น แต่ว่า 5-6-7 ไฮ่นี่มันจะเป็นดินอ่อนแน่
แถวนี้แข็งบ่แถว
ลงไปประมาณ 2 ไฮ่ 3 ไฮ่ 3 ไฮ่นี่จะเป็นดินแข็งแน่นะ
แข็งเนาะ
แม่น
แต่ตะกร้ายังเหลือจักไฮ่
ตะกร้านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้องเอ้ย
5 ไฮ่เนาะ
ตะกร้ายัง 5 ไฮ่เนาะยัง
โดย
โดย ห้าตาพี่น้อง
โดย
มื้อนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ย
แดดเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จั่งใดพี่น้อง จั่งใดก็สู้คือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าจั่งใดเนาะ
แม่น
ชาวไร่ชาวนาเฮาจั่งซี้
โดย พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนนี้เนาะ
ชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ประมาณจัก 10-20 นาทีก็คือสิได้พากัน
ดำนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาโอ้ลมกันพี่น้องเอ้ย
เป็นจั่งใดนี่พ่อพี่น้องเบิ่งๆ เดี๋ยวทางบ่าวจิตสิเปลี่ยนมุมกล้องลงเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ กล้องของบ่าวน้อยเพิ่นนี่ จากที่บ่าวจิตเบิ่งนี่ก็สิอยากขาวแหน่นิดนึงเด้เนาะพ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ โดยเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละ มื้อนี้เนาะ บ่าวจิตก็มาดำนาเนาะ ก็คือหยุดงานพี่น้องเอ้ย คือสิหยุดงานดำนำเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่น ก่อนพี่น้องเอ้ย จักมื้อสองเนาะ บ่ได้ก็จนเบิดน้ำพู้นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้อง บ่าวจิตก็สิเป็นมือกล้องเนาะ คือเป็นมือกล้องให้กับอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย กะทางบ่าวน้อยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มาดำไฮ่ดำนานี่กะหลายมื้อแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่มีเวลาอัดคลิปพี่น้องเอ้ย กะอันน่ะ ทางบ่าวน้อยเพิ่นก็อยากเฮ็ดคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ก็คือเว้าแหละเนาะ บ่ค่อยมีเวลา จั่งใดเนาะพ่อพี่น้อง ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กับบ่าวน้อยเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> โดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้เนาะ ชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้องเอ้ย มาดำไฮ่ดำนา คำว่าแล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็คือสิสบายใจไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือสินั่งสบายเลยพี่น้องเอ้ย ก็คือทางสาวพ่อเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดำนาอยู่เนาะ ทางเพิ่นก็อยากเจ็บท้องแน่พี่น้องเอ้ย ก็คือเว้าแน่หั้นแหละเนาะ พืชยาก็ <laughs> เป็นจั่งใดนี่ <laughs> พาเข้ากล้องเลยน่ะ เขินบ่
เข้ากล้องเลยพ่อแรก
<laughs> ลาวเขินเด้พี่น้องเอ้ย ลาวเขินเด้สามี เห็นอยู่บ่เจ้าของนี่
เห็นอยู่หั่นน่ะ
เห็นอยู่บ่ งามอยู่บ่ งามบ่
โอ้ บ่งามแล้ว เฒ่าแล้ว
ฮะ เฒ่าแฮงงาม แฮงเฒ่าแฮงงามนะเขาบอก
งามแล้วเฒ่า
แม่นบ่ แฮงเฒ่าแฮงงามแล้ว แต่กี้เป็นจั่งใด แต่คราวยังหนุ่มน่ะเป็นจั่งใด งามอยู่บ่ จากที่เจ้าของเว้าน่ะ
บ่งามแล้ว ฮะ ธรรมดาบ้านเมืองนี่
ธรรมดาบ้านเมืองนี่บ่ ยันว่างามได้
บ่แล้ว
แม่น
งามเด้
คือว่างามอยู่นะ ฮะ คือว่างามอยู่เนาะ
งามก็งามเท่านั้นแหละ
โดย โดยเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิแหละเนาะ มาทักทายสบายดีนำพ่อแม่พี่น้องสิแหละ ทางสามีเพิ่นก็ดำไฮ่ดำนาอยู่ เพิ่นว่า โอ้ย เหรอ มัวแต่ถ่ายคลิปเนาะ ดำนา อันนั้นแม่เพิ่นว่า เอ้า สามีเอ้ย ดำก่อนเด้อซะเด้อ โดยเนาะพ่อพี่น้อง ก่อน โดย โดย สาวพ่อเพิ่นก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ดำคือกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดำนาห้าคนเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละ ทางนี้ก็จากที่เบิ่งนี่เป็นจั่งใด บ่าวน้อย กล้านี่กล้าพออยู่บ่ กล้าลกไว้
กล้านี่บ่
แม่นๆ แม่นบ่ คือสิได้ แม่น คือสิได้ลกอีกเด้อสนองเบิ่งนี่เนาะ
เนาะ บ่พอพี่น้อง กล้ามันหยาบพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นหากยาว
แม่นบ่
แน่น โอ้ กล้ามันแน่น
อันนี้คือกล้าลกมื้อวานนี่บ่
ลกวาน
อ๋อ เป็นกล้าแก่เนาะพ่อพี่น้อง
กล้าแก่เด้อพี่น้อง
หยาบเติบบ่
หยาบพี่น้อง กล้ามันหยาบครับ ได้เนาะ ก็ลกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิแนวนี้แหละเนาะ ดำจนเฒ่าเบิดน้ำพุ้นแหละเนาะ แม่นๆๆ ป้าพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแนวนี้แหละ มื้อนี้ก็ดำนาสี่ห้าคนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนางเอกของอันน่ะบ่าวน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต้องทักทายสบายดีแหละ เพิ่นว่าเขินกล้อง เขินกล้อง เพิ่นว่าเนาะพ่อพี่น้อง โย ยิ่งเขินยิ่งบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย แม่น <laughs> ยิ่งเขินยิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาเข้ากล้องเบิดคู่คู่คู่คนนี่แหละเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดนี่ฮะ เขินกล้องบ่
อายแล้วเนาะ อายกล้อง
อายเฮ็ดหยังบ่ เจ้าของคือบ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ปานนั้นนะ
อายแล้ว อาย
ยัง โอ้ย บ่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่ปานนั้นเนาะ โอ้ <laughs> เป็นจั่งใดนี่ฮะ โดย โดย ก็คือทางนั้นน่ะ แล้วคักแล้วแน่เลยติเอ้ย
แล้วก็เลยมาพี่มาซอย
เอา สิบ่เว้าหลายดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิหน้าแดงเบิดเนาะ <laughs> เอา จั่งใดก็สู้ๆ เด้อเนาะ แข่งแดดนำกันนี่แหละมื้อนี้ <laughs> โดยๆ เนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะ บ่จิตก็คือว่าแหละพี่น้อง คน แม่น เป็นคนแนวนี้พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไสก็คือว่าแหละพี่น้อง เว้าแม่นๆๆ แม่นๆๆ แม่น มื้อนี้ก็แม่น
บ่าวน้อยก็บ่ค่อยปานใดพี่น้อง
แม่น ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้อง ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของบ่าวจิตนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ แม่น ก็ทางอ้ายเพิ่นก็อยู่ไกลแม่นบ่
ไกล อยู่นาโป่งพี่น้องเนาะ
นาโป่งแม่นบ่
เมืองคงพุ่นพี่น้อง ก็ไกลเติบพี่น้อง ก็แต่ว่า 100 กิโลไล่
100 กิโลนี่คือเฮาซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลยบ่
แม่น ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาเลย ก็ออกแต่ 6 โมงพี่น้อง
6 โมงเช้าแม่นบ่
โมงเช้า มาพี้ก็ประมาณ 8 9 โมงพี่น้อง 9 โมงฮอดเนาะ
ไปอยู่พุ้น 6 โมง ออกมาแต่ 6 โมงเนาะ
โดย
6 7 8 9 โอ้ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงพี่น้อง แต่ว่ารถใหญ่ก็บ่ไกลปานใดดอกพี่น้อง อันนี้เป็นรถจักรพี่น้องเนาะ
หากบ่าวจิตบ่เคยพี่น้องเอ้ย บ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
ก็ว่าไกลคือบ่ไกลพี่น้อง
แม่นบ่
เพราะเฮาเคยไปเคยมาเด้
โอ้ บ่าวจิตไปภูแต่อันน่ะเซบังเหียงพี่น้องเอ้ย ไกลส่ำนั้นแหละ จากเซบังเหียงไปไกลส่ำใด
ครึ่งหนึ่ง
โอ้ ครึ่งหนึ่งมาพี้เลยบ่
แม่นๆ
โอ้ เนี่ยเนาะ
แม่น
ไปซั่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ก็คือสิบ่ฮอดบ้านพี่น้องเนาะ
บ่อนท่องเที่ยวนี่คือสิหลายแม่นบ่
ก็ท่องเที่ยวก็บ่ค่อยปานใด เพราะว่าบ่าวน้อยบ่ได้ไปทางใดเนาะ
โอ้
เนาะ
ย่านว่าเนาะ ย่านว่ามีแบบภูสูง มี
ถ้าว่าภูวัดภูก็มีอยู่เนาะ โอ้ เคยไปอยู่เนาะ ก็คือไปไหว้เพิ่นนี่นะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งบ่
แม่นๆ ใครอยากไปกราบไปหยังเพิ่นก็ได้
โอ้ พุ้นแหละซะเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย มีโอกาสแล้วก็มีเวลาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวจิตน่ะสิได้พาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปรับชมเบิ่งเนาะ บรรยากาศอยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ย อยู่ทางนี้
ไปเบิ่งบ่าวจิต แม่น เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่าวจิตเพิ่นก็เคยขึ้นอยู่บ่ภูเนาะ
บ่เคยจักดี้พี่น้องเอ้ย บ่เคยสัมผัสเนาะ <laughs> โดยเนาะพ่อพี่น้อง พุ้นแหละเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าว่าไปมาสะดวกเนาะพ่อพี่น้อง ทางบ่าวจิตและก็ทีมงานก็คือสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาอ้ายเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นพุ้นแหละ แล้วก็ให้เพิ่นพาไปเที่ยวบรรยากาศอยู่ตามภูตามผาตามป่าไม้ป่าดงเนาะพ่อพี่น้อง คือสิสวยงามเนาะ จากที่บ่าวจิตสังเกตเบิ่งกล้องเดี๋ยวนี้ก็แปลกหูแปลกตาเนาะพ่อพี่น้อง บ่คือกล้องโทรศัพท์ของบ่าวจิตแน่เนาะ กล้องตัวนี้มันก็อยากสิ อยาก สีงາມໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ສີຂາວໆແດ່ເນາະ ພໍ່ພີ່น้องเอ้ย เอ้า ก็คือยี่ห้อนี้ก็คือเว้าเนาะพ่อพี่น้อง บ่คือกันกับของบ่าวจิตแน่เนาะ โดย โดย โดยเนาะพ่อพี่น้อง กะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งกะคือว่าเนาะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับอันน่ะบ่าวน้อยเพิ่นแน่เนาะ ขอให้เพิ่นมีกำลังใจพี่น้องเอ้ย มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้กะคลิปทั่วไปพี่น้องเอ้ย สำมะปีสำมะพันเนาะ <laughs> แม่น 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 คือเห็นอีหยังก็คือถ่ายเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น ก็คือวิถีชีวิตบ้านๆเฮาเนาะ
แม่น
บ่ได้หรูหราดอกพี่น้องเอ้ย อยู่ตามดินกินตามหญ้านี่แหละ แม่นบ่
แม่น แม่น
แม่น แม่น เอ้า ก็คือสิประมาณนี้เนาะซะเนาะ
โดย
ทางตอนนี้เนาะ บ่าวจิตกับบ่าวน้อยดำนาแล้วก่อนเนาะ
ดำนาแล้วก่อนบ่
แม่น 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 เอ้า จังใดจังใดเนาะ ก็คือว่าเนาะ พ่อพี่น้องก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
โดย
ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวจิตและก็ทีมงานเนาะ
โดย
ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ ท้ายนี้บ่าวจิตกับบ่าวน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี ลำนาก่อนพี่น้อง